กำลังสงสัยว่าตอนนี้จากโปรเจกต์ไหนกันบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
มันมีกี่โปรเจกต์เอา
งั้น
จะบอกไว้หน่อยสิ
งั้นเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนค่ะโปรเจกต์อะไรคะ
อ่าครับผม
ฝั่งนี้นะฮะก็โปรเจกต์พบเธอครับผมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้แล้วมากๆครับก็
ใช่
เดือนหน้า
คือ
ครับ
นี้แหละอะ
ใช่อ่ะเดือนหน้าแหละใช่ใช่ใช่เพราะมันก็เหลือ
อ๋อหรอ
มันก็เหลืออีกเดือนเดียวแล้วนะฮะใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
ไวมาก
ใช่ก็คือเหลือเฮ้ยอะไรวะ <laughs> ก็คือเดือนเดือนหน้าครับธันวาคมนี้พบเธอก็กำลังจะมาแล้วครับใช
อ่า
ครับผม
่
เป็นไงบ้างฮะกับพบเธอตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ โหถ้าเอาแบบเรียวๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับตอนนี้ที่กำลังถ่ายถ่ายกันไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็กำลังเร่งถ่ายอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีอุปสรรคเยอะหน่อยเรื่องของแบบว่าฟ้าฝนอากาศบางทีแบบว่าไปถ่ายเงี้ยด้วยความที่เอ่อ
อืมฟ้าฝน ใด
setting เป็นย้อนย้อนย้อนเป็นอยุธยาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
ย้อนย้อนยุค พีเรียด
เสียงฝนหรืออะไรพอฝนมันตกหนักมันก็ถ่ายไม่ได้หรือว่าน้ำท่วมก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันก็เลยช่วงนี้ก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงครับในการถ่ายใช่
ๆครับผม
มีกี่มีกี่เรื่องครับของของบ้านเรา
นี่ไงเรื่องต่อไปโปรเจกต์ต่อไปไงนี่ทีละโปรเจ
อ่ะเรื่องต่อไป
อ่ามีหลายโปรเจกต์เนาะ
กต์เขาไปทีละโปรเจกต์ทีละ
เอาไปคนละโปรเจ
ได้เลยคุณแม่
โปรเจกต์
กต์อ่ะโปรเจกต์ของพี่เจมส์คือ
จะมีเรื่องอะไรคะเอ่ย
อ่าโปรเจกต์ต่อไปกับพี่เจมส์
อะไรคะ
ครับผมก็โปรเจกต์ของเจนะครับผมก็จะเป็นอ่ารักสุดใจนายแฟนบอยครับผมหรือว่า
อ่า
นี่แหละ
Mister Fanboy ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้คือน้องอูกับน้องเฟซก็คือต้องรีบไปทำงานก่อนก็เลยทิ้งผมเป็นตัวแทนไว้
อ่าอ่า งานเออ เหลือคนเดียวเลยตอนนี้เราเป็นตัวแทนโปรเจกต์คนเดียวเลย
ใช่ครับผมก็ผมก็นายนะครับผมก็วันวันนี้ก็มาออกงานแทนเติร์ดกับว่าน
เออเป็นไงบ้างสำหรับพี่เจมส์โปรเจกต์นี้
เนี่ยใช่ครับ ก็โปรเจกต์นี้ก็จะเริ่มถ่ายทำภายในปีหน้าครับผมแต่ว่าตอนสิ้นเดือนนี้หรือว่าช่วงช่วงนี้พวกเราก็เริ่มทำการแบบว่าทำการเวิร์กช็อปครับผมการปรับตัวละครแล้วก็มีการปรับบทให้แรงขึ้นด้วย
อืม
บอกความร้ายได้ยังคะ
ใช่
แรงแรงขนาดไหน
พี่เจมส์
แรงก็คือแบบบางบางเรื่องที่อยู่ในวงการ เราก็มักจะมาไม่พูดกัน แต่ว่าในแฟนบอยก็จะเอาออกมาพูด
อ๋อ
ใช่ครับผม แต่ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกคนแบบให้คิดว่าเป็นแบบอ่าวิจารณญาณ
เนี่ยเออ
ในเออใช่ในในการปั่น
คือว่าไลฟ์แค่ในซีรีส์พี่เจจะไลฟ์ขนาดไหนคะ
หน้าแบบนี้ผมร้ายลงเหรอ
เออ
เออ
ผมว่าแหละนั่นแหละครับผมก็อ่าก็จะมีการปรับปรับบทด้วยครับ เพราะว่าคืออยากให้ทุกคนได้ดูเลย เพราะว่าแบบบางบางบทหรือว่าบางบางซีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการที่แบบอ่ะถ้าเป็นเรากันเองเงี้ยเราก็จะแบบรู้ๆกัน
อืม อ่า
แต่ว่าแบบเราก็อยากให้คนที่ได้ดูอยู่หลังกล้องอ่ะได้รับรู้ในบางๆอย่างบ้าง ในทางที่แบบจริงๆอ่ะผมอะรู้สึกว่าแบบทุกๆอาชีพมันก็จะมีดีและไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ มันก็จะมีแบบด้านขาวกับด้านดำอะไรเงี้ย
ด้านด
ใช่ครับ เราก็จะเอารวมๆกันมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ำเอาด้านมืดมาให้ดูกันบ้าง
ไม่ไม่ไม่ก็แบบว่าแบบ
เขาใส่ก็ได้
เป็นกลิ่นละกันเป็นกลิ่นละกันใช่ครับผม
เก่งจริงๆเออ จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ครับ
ก็ตอนนี้คุยกับพี่อากับ เอ้ยพี่ก้ากับพี่ออซันก็ประมาณแบบต้นปีหน้าครับ
อ่า
ใช่ครับผม
แสดงว่าปีหน้าได้ดูแน่นอน
ใช่ผมก็จะมีอ่ามีแพทจีมีริวจินมีเซฟอูมีเจมส์ด้วยครับผม
ยี่ จริง
แล้วก็มีนักแสดงท่านอื่นที่มาร่วมด้วย ใช่ครับ ขอฝากด้วยครับ
อ่ะโอเค
อ่ะ
เรื่องต่อไป
ไปน้องน้องนัทค่ะลูกน้องนัทยังคู่กับพี่
มองกลาง
ครับ
แม็กเหมือนเดิมไหม
ของนัทยังคู่กันอยู่ครับผม
อันเอาพี่แม็กขึ้นมาหน่อยพี่แม็กขึ้นมาหน่อยพี่แม็กขึ้นมาหน่อย
ไม่เคยทิ้งกันครับ เขาเรียกว่าเป็นคู่ขวัญของบ้านอบดแล้วตอนนี้
เอ อ เออ
มีนัทมีแม็ก
เพราะว่า อาวุโสสุดเลยครับผมในในเรื่อง
ใครอาวุโส
ใครวะโส
ของการอยู่นาน แต่ถ้าในเรื่องของอายุก็
เออ
เรียกว่าอยู่นานกว่าคนอื่นแล้วกันครับ
เออ
เรียกว่าเป็นเสาหลักของ
อะไรฮะ
มานานกว่าใช่
ค่ายเสาหลักเสาหลัก
เป็นเสาต้นหนึ่งของค่าย
เสาหลักเมือง
เสาตกน้ำมันครับผม
ใช่
อ่ะเรื่องเราเป็นเรื่องเกี่ยว
พูดเล่นพูดเล่น
เรื่องเรื่องของเราเรื่อง
กับอะไรครับลูก
ครับอานะ
อะไรฮะ
อ่าครับผมก็ ที่สามของเธอนะครับ Your Third Series ก็จะเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสามเลยเป็นคนต้นเหตุครับ คือเขาอะอกหัก แต่เขาก็หนีหนีไปเขาเรียกว่าพักใจที่เกาะพะงันครับ ส่วนนัทอะเป็นเลขาของคุณสิบเป็นพี่น้องของพี่แม็ก
พี่ชายผม ใช่ครับ
ชื่อแจมครับ ได้รับมอบหมายให้ไปตามคุณสามกลับมา เพื่อร่วมงานแต่งงานของเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเครือญาติของเอ่ออานิสงส์กรุ๊ปครับผม
อ้าวถ้าอย่างนั้นไปถ่ายเกาะมันก็จะต้องแบบเออชุดเชิ้ตอะไรยังไงคะพี่
เออ ชุดชุดเออ costume
อ้
แม็ก
ยังไง
าวก็
ก็ ชุดเชิ้ตก็อาจจะไม่ต้องพกไปเยอะครับ
อ่
เออ
ก็อาจจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะครับผม
า
อ๋อ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรที่แบบอยู่กรุงเทพก็อาจจะใส่ชุดชิลๆตามแบบริมทะเล
เออ
ใช
อะไรอย่างนี้ใช่ครับ
่
เพราะหลายคนก็คาดหวังว่าเอ๊ะไอตัวที่เปิดเปิดออกมามันดูเยอะไปหรือเปล่าเสื้อผ้ามันเยอะไปหรือเปล่าพี่แม็ก
อ๋อก็อาจจะแบบลมมันแรงขนาดนั้นอาจจะมีปลิวๆกันได้ครับ
ใช
อาจจะเป็นเวอร์ชันหลอกเนาะเวอร์ชันหลอก
่ก็เลยเขา
เออแบบ
พี่สามเขาเลย
ใช่ใช่ครับ
เขาเลยเน้นน้อยชิ้นเอาครับผม
เออ
เออ
ครับผมก็ครับประมาณนี้
อ่า ใช่
แต่
ประมาณ
ครับก็
ที่ของ
นี้ประมาณนี้
อยากจะฝากฝากแบบว่า ฝากเอาใจช่วยพวกเราด้วยครับผมว่าน้องแจมจะตามพี่สามกลับมาได้ไหมแล้วมันจะมีเรื่องราวอะไรต่อไปครับผม
เออ เออ เออ
ครับ
ใช่ฮะ
เราเราจะได้เห็นกลิ่นอายใหม่ๆของพี่แม็กกับน้องนัทไหมครับเรื่องนี้เพราะว่าเราร่วมกันหลายหลายเรื่องแล้วที่ว่าดูดูรู้ว่ามีเคมีประมาณนี้อะไรเงี้ย
โอ้ก็ ครับผมว่าอันนี้ใหม่มากครับ
อ่าอันนี้เป็น character จะเป็น feel แบบว่า เป็น feel แบบอ่า comedy ครับแล้วก็ พอที่ผ่านมาดราม่าหลายเรื่องมากๆครับแล้วก็อันนี้เป็น
ใช่
comedy แล้วก็มีความเบียวนิดนึงฮะคิดว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
คือแบบว่าเหมือน character ของพวกเราในเรื่องเก่าๆเนี่ยมันจะมีความแบบห่างตัวตนจากพวกเรานิดนึงแต่ว่าพอมันเป็นที่สามของเธอเหมือนเราได้กลับไปเป็นตัวเองมากขึ้นครับผม
เออ เออ เอาตัวเองออกมาเล่นได้เลย
ก็ถ้าเป็นพี่แม็กก็ใช่ฮะส่วนนั้น
อาจจะไม่ถึงขั้นอาจจะ
ทำไมอ่ะทำ
โอ้ยส่วนหนึ่งแล้วกันครับประมาณส่วนหนึ่งครับแล้วก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกเยอะครับก็ตอนนี้ก็กำลังแบบเอ่อซึมซับตัวละครเอ่อเรียนรู้ตัวละครครับผมแล้วก็ใกล้จะถ่ายทำกันแล้วครับ
เออ
ใช่ครับผมก็
ทำไมน้องนัทถึงบอกว่ามีความเป็นพี่แม็กอะคะ
อ๋อก็คือแบบปกติพี่แม็กเขาจะได้ออกมาแสดงในลุคที่แบบมาดขรึมอะไรเงี้ยฮะซึ่ง character ตัวตนของเขาจริงๆเขามีมุมทะเล้นความแบบความพี่สามความติงตองอะไรเงี้ยครับซ่อนอยู่ซึ่ง พี่เขาจะได้เอามาโชว์ในเนี้ยเต็มที่เลย
ครับ
เขาแบบอัดอั้นไว้หลายปีมาก
เห็นไหมล่ะปล่อยของเลย
ใช่
ได้ได้
เรื่องนี้ว่างั้น
ปล่อยของเลย
ได้ปลดปล่อยได้ปลดปล่อย
อ่ะ
ครับตอน
โปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหมโปรเจกต์สุดท้ายใช่ไหมเรา
อ๋อยังครับ
ไม่ค่ะ
ฮะสุดท้ายเหรอ
ยังยังไม่สุดท้ายโอ้โห
อ่ะโปรเจกต์พี่เติ้ลคืออะไรครับ
เรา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 ด้วยกันไหมหรือว่า
โปรเจกต์ของเต้นเหรอฮะ
เออของเต้นของเต้นก่อน
อ๋อโปรเจกต์ของเราคืออะไร
เออ
ไม่ไม่น่าไม่ไม่
ไม่มี
ไม่โปรเจกต์โปรเจกต์โปรเจกต์ของผมคือ
คนละเรื่อง
เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่า
อ่า
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ เอา story ด้วยเหรอฮะ
แล้วยังไงคะ
แล้วแล้วเรามาคนเดียวเหรอวันเนี้ย
วันนี้เรามาคนเดียวครับเพราะว่าวันนี้น้องติดธุระจริงๆน้องน้องมาน้องมาแล้วครับแต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปทำธุระ
เออ อ่า ไปแล้วอ่า
งานต่ออัน
ต่อ
อ่า
นี้คือเป็นนำเป็นเล่นนำแล้วใช่ไหม
เป็นนำคู่เรื่องแรกของเติ้ลกับเฟิร์สวันใช่ไหม
เรื่องแรกเรื่องแรกเรื่องแรกใช่ครับเป็นเล่นหนังของเราครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับคุณเติ้ล
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อยูทูบเบอร์แหละครับก็ตัวตัวน้องเองจะเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อชอบคุณก็จะมีมีแฟนเก่าทำยูทูบเบอร์มาด้วยกันแล้ววันหนึ่งก็แบบเลิกกันไปแล้วเขาก็เอาช่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอา
อ๋อ
อุ้ยคุณเนาะ
เออ
สีเหลืองช่องสี
เรื่อง
เออ
เหลืองวะเนี่ย
ใครวะเนี่ย
ช่องสีเหลืองเหลืองอะช่องอะไร
เออ
ช่องสี่เหลืองๆ
วันดีเวิร์กอาจจะเป็นวันดีเวิร์ก
ช่องสีเหลืองๆ
เออ
ใช่เขาเอาไปเลยแล้วเขาก็บอกว่าอ่าแล้วตัวน้องชอบคุณเองก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำ
เออ
YouTube แข่งให้ดีกว่า
อ่าอุ้ยคุ้นๆเหมือนกันเนาะเรื่องราวนี้ไม่เกิดขึ้นจริงเลยอ่ะ
จริง
เออ
แล้วแล้วเราก็เป็น
เออมียูทูบเบอร์อะไรแบบนี้อยู่
แล้วแล้วเราก็เป็นคนคนนั้นที่ไปสมัครเป็นตากล้องที่จะไปช่วยเขาแบบคอนเทนต์ในเรื่องนี้
อ๋อ
อ่
คือเราจะมาเป็นพระเอก
เออ
า
ขี่ม้าขาวช่วยเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออก็เลยตกหลุมรักเขาเลย
โอ้
ยังยังยัง
ยัง
อาจจะยัง
เรื่องนี้ใครรักก่อน
ไม่ยังครับ
ฮะ
เรื่องนี้ใครชอบก่อน
เอาจริงๆผมไม่ได้รักเขาเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ปากปากปากไม่ตรงกับใจ
แต่แต่ไม่ได้รักเขาเลยเหรอ
แต่อะไร
แต่
พูดผมพูดเล่นครับ
ไม่แต่
ผมพูดเล่นครับ
คดี
แต่
เดี๋ยว
เก่าคดีเก่ายัง
ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้รักแต่คลั่งเขาเลย
ไม่เดี๋ยวในเรื่องเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆพัฒนาความ
อ๋
อ๋อ
สัมพันธ์ไป ตอนแรกมันเริ่มอาจจะเริ่มจากอะไรเราไม่รู้ไง
อ
อ่า
อ่าอาจจะมีปมบางอย่างก็ได้ครับอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้ครับ
แต่แต่เห็นมีอีกโปรเจกต์หนึ่งคือตัวเข็มจีรา
อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับกับเขมจิรา
อ่า
Special ใช่ไหมครับคืออะไรนะฮะ
อ่า
ใช่ครับใช่ครับหรือหรือมันมี
ใช่สิงานของเรานะ
ใช่สิ
เข็มมันหรือมันมีเข็มจีราอะไร
งานเราเลยล่ะ
เขมจิราครับเขมจิราก็อี
อีกเหรอ อ๋อ
พี Special ก็ปีหน้าปีหน้าครับผมแต่ว่าเราก็ยังก็กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ว่า
เป็นไง
ถ่ายจบยังตอนเนี้ย
อ่ะตอนนี้ไปได้เจ็ด อี พี แล้วครับ
อุ้ย
โอ
ถ่าย้ไวมาก
ไปไวมากไวมาก
เนี่ยมันมีกี่ทีนะทั้งหมดอะ
แบบ
อ่ะเจ็ดสิบแปดมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดแต่เรื่อง
เจ็ดสิบแปด
หนังสั้นป่ะ
เยอะเยอะกว่าตอนนี้
น่าจะเป็นละครยาว
เรียกเรียกว่าตอนจริงอีกนะ
เป็นละครแนวตั้งฮะ
เป็นละครแนวแนวตั้งเหรอ
อ๋อ
อ๋อแต่แต่
ก็เป็นแบบนี้ ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เออเออ
ซึ่งซึ่งตอนนี้คือต้องคุยเรื่องบทกับเจ้าของบทบทนิยายป่ะคะ
ตอนนี้ตอนนี้ทางหลังบ้านก็กำลัง
อืมซึ่งเขาเกริ่นไหมคะว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหน
ไม่รู้เหมือนอันนี้ผมตอบผมนะ
อะไรใส่หน้าคนอะไร
ผมอยู่คนเดียวด้วยเนี่ยทำไมไม่มาเลยสามคนอ่ะงงมากเลย
เออไม่มีใครช่วยเตือนพี่เติ้ลเลย
พี่ออฟอาจจะยังไม่ให้บอก
อ้าวแต่แต่แต่เฟิร์สเคยบอกไม่ใช่หรอว่าแบบจะแต่งงานนู่นนั่นนี่
บอกว่า
โอ้ย
ผมก็อยากแต่งเหมือนกันครับ
อ่า
ในเรื่องหรือว่าชีวิตจริงในเรื่องในเรื่อง
ในในเรื่องในเรื่องในเรื่องถ้าเป็นไปได้เราก็อยากให้ตัวละครแบบว่ามีความสุขนะใน
เรื่อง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 
อ่า
การใช้ชีวิตครอบครัว
กล้อง
happy ending
กล้องมีอะไรจะพูดไหมพี่รู้สึกเหมือนกล้องแบบเออกล้องมีเสียงในหัว
ไม่ก็ กล้องบอกกล้องไม่ไหวแล้วกล้อง
กล้องมีเสียงในหัว
สนุกอยู่ฮะ
เออ
enjoy
หรือเรารู้อะไรมาที่มันเป็นแบบ
มัน มาเออ
ใช่รู้
insight
เออ
อะไรไหม
เออเรา
พี่เติ้ลรู้ยัง
พี่ยังไม่รู้เลยสักอย่าง
กล้องก็ยังไม่รู้
ครับผม
อ่ะก็คือจะได้ดูประมาณเมื่อไหร่คะเนี่ย
อา
เจ็ดสิบ่แปด อี พี ก็อีกสามปีห้าปีนั่นแหละ
ก็เจ็ดแปดห้า
อืม
แต่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวต้นปีเรามีคอนเสิร์ตเขมจิรา
อ่า
ครับ เจอกันที่คอนเสิร์ต
ไม่ถามเรื่องซี
โปรเจกต์เยอะ
เอา
รีส์
ไปหมด
ซีรีส์ซีรีส์ผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆครับ
เออ
เออ
อ่า
พี่ออฟน่าอยู่แถวนี้ด้วย
เออ
ยอมไม่เดินมาใช่ไหม
เออเขาไม่ได้เล่าเราเลยเหรอ
ไม่ได้เล่าให้เราฟังเลยเพราะเขาน่าจะเห็นจากการสัมภาษณ์หลายๆสัมภาษณ์ของเราก็เลย
ว่าไม่บอกดีกว่า
อ่ะ
จริงครับวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องขึ้นเวที
เอา
จนกระทั่งเขาเปิดจอขึ้นมาว่าเราต้องขึ้นนะอะไรนี้มี
อ่า อ่า
อันนี้ต้องคิดแล้วนะอันนี้ต้อง
เขมจิรา
เออเออ
คิดแล้ว
ต้องกีฬาอะไรเริ่มแปลกๆ
เอ้ยเดี๋ยวนะเขาเขาเขาบอกใช่ไหมว่าพี่เติ้ลยังเล่นอยู่
เออ ยังเรายังอยู่ในโปรเจกต์ใช่ไหมเออ
อาจจะยังอยู่นะฮะ
เออ
ครับผม
อ่ะ
โปรเจกต์
เอาพี่ก้องเลยพี่ก้อง
ครับผมก้องก้องกับพี่โทครับวันนี้พี่โทติดภารกิจเหมือนกันมาแล้วแต่ว่าไปแล้วครับก็
ไปกันหมดไปกันหมด
ไปถึงไปครับไปทำงาน
เออ
ใจไม่ดีเลย
Unknown Lover ครับขอชื่ออันวา เป็น original by iQIYI เหมือนกัน
เออ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
เอ้าเขามารู้มารู้ที่งานเหรอ
รู้เมื่อกี้นี่แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์อยู่ดีได้ขึ้นไปก่อนคนอื่นก็แบบเอ้าทำไมกล้องไปคนเดียว original
เออ
ซึ่งในเรื่องนี้ค่อนข้างคนแบบรอคอย
ใช่ครับแบบ
เขาเริ่มค่อนข้างแซ่บเหมือนกัน
ใช่ครับแบบก็คือถ้าเทียบกับกี่หมื่นฟ้าคือเหมือนแบบ
คนละพลิก
คนละแบบบ้านคนละสีกันเลยอ่ะ
อ๋อคนละ
อันนี้แบบสีชมพูอันนี้แบบว่าสีแบบว่า
ดำไหมครับ
ก็ไม่ดำอาจจะแบบว่า
น้ำเงินไหม
อาจจะเป็น
เขียวไหมเป็นไงดี
เอาดีๆแล้วก็
สีแสดเลยร้อนแรงดี
สี
ใส่ลุงแล้วกัน
สายลุงเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตมันต้องมีแบบหลากหลากหลาย
หลากหลาย
หลากหลายสีสันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือธีมสดใสขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องเนี้ย
ก็จริงๆสายลุงมันก็แบบมีทั้งแบบสดใสแล้วก็ไม่สดใสบ้าง
อ่า
อย่างสีม่วงเนี่ย
Yellow
ใช่
หมดแล้วไปเลย
มาหมดเลย
เล่นฉีกไง แล้วได้อ่ะขายขายซีรีส์เรานิดนึง
ขายหน่อยขายหน่อยขาย
เรื่องราวอะไรยังไงขายนิดนึงลูก
ให้ครูขาย
เออขายนิดนึง spoil เล็กน้อย พูดไปเลยเดี๋ยวเขาพี่เขาด่าที่หลังอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือจริงๆก็อยากพูดแหละแต่ว่ายังไม่ค่อยรู้อะไร
อ๋อ
เพราะแบบว่ามันยังแบบมันก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันก็อยากฝากให้ทุกคนรอคอยดีกว่า เพราะว่าแบบก็ปีปีหน้าก็จะเรียนจบแล้วครับ ก็จะตั้งใจกับ
อ่ะไปเรื่องเรียนใช่แล้ว
ไปเรื่องเรียนซะแล้วหมายถึงปีหน้าเราเรียนจบ
เรียนจบ
ไม่ใช่ตัวละครเรียนจบนะ
ปีหน้าก็ก้องจีโร่จะเรียนจบแล้วครับ
อ่า
คือเรียนจบแล้วยังไง
เออเรียนเต็มที่
คือเรียนจบแล้วยังไง
ใช่
แล้วก็
ได้ลุยงานเต็ม
เป็นนักแสดงต่อก่อนยังไม่ไม่อยากเป็นวิศวะ
เฮ้ย
ยังยังไม่อยากเป็นเท่าไหร่
เออ
ว่างๆค่อยไปเป็นครับ
อ่า
ก็ยังไม่ได้มีเรื่องซีรีส์เราอยู่
ว่างๆก็ไปเป็น
ว่าง
เอาจริงๆก็อยากให้รอติดตามครับทาง official มากกว่าครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่
อ่ารอพี่พี่เขาบอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้พี่ออฟเริ่มไม่ค่อยบอกอะไรแล้ว
ใช่
อ่าเดี๋ยวแหละค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
น้องฝั่งนี้เขาสงสัยว่าว่างเมื่อไหร่จะว่างๆค่อยไปเป็นเนี่ย
ว่างๆเอาไว้ค่อยคุยกัน
ครับผม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอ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 ฝากเพิ่มอีกสองเรื่อง
อ่ะฝากอ่ะฝากอ่ะ
แล้วก็ของนิวซีครับ
มนรักฮักอีหลี
ครับ
ใช่ครับผม ขอฝากทั้งสอง
ครับขอฝากดูมันดีด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ปังครับ